สวัสดีครับ พบกับรถมือสองของ Master นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ คันนี้นะครับ TOYOTA CAMRY 2.5G นะครับ คันนี้จะเป็นปี 2019 นะครับ ผมบอกเลยว่าสวยนะครับ คันนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับ เป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ 2,500 นะครับ เป็นรุ่น G ก็คือรุ่นท็อปนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบๆนะครับ คันนี้จะเป็นสีดำนะครับ นี่นะสีดำ ก็สภาพใหม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามีการปรับสภาพให้พร้อมใช้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ประวัติศูนย์ชัดเจนนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 2,500 นะครับนี่นะฮะ สวยเลยนะฮะ สีดำก็มีลูกค้าถามมันเข้ามาเยอะนะฮะ นี่นะฮะ ไปดูฝากระโปรงด้านท้ายนะครับ ตัวสวิตช์เปิดก็จะอยู่ด้านข้างนี้นะฮะนะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดเด้งให้อย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องไปงัดเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวดูตรง นี้ฮะ ตัวเรื่องของอุปกรณ์นะครับ แม่แรงนะครับ ยางอะไหล่นะฮะยางอะไหล่แม่แรงนะฮะยางอะไหล่ครบนะครับนี่ฮะอยู่ด้านล่างนี่นะฮะ พอดีก็เดิมๆนะครับ ไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุเข้ามานะครับ เดิมหมดเลย โอเคเดี๋ยวไปดูตรงด้านข้างตรงนี้นะฮะ ด้านข้างนะฮะ รถไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะฮะ สวยเลยครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับ นี่นะฮะ ความสะอาดของห้องเครื่องนะครับ ก็ใหม่มากนะครับ ดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ใหม่นะครับแบตเตอรี่นะครับ ก็พร้อมใช้นะครับ ตัวรถนะครับ ก็เป็นสภาพเดิมๆนะครับ ก็ ไม่มีการถอดทำสีหรืออะไรนะครับ ขาหน้าเดิมหมดเลยนะครับ ฝากระโปรงเป็นโช้คอัพนะครับ เดี๋ยวลองไปดูภายในตัวรถกันครับผมก็มาดูในส่วนของตัวรถนะครับ ก็จะมีเรื่องของกุญแจ smart key สามารถเปิดได้เลยนะครับ ภายในก็จะเป็นสีดำนะครับ พร้อม แผงควบคุมนะครับ ตัวนี้ก็ควบคุมกระจกนี่ก็จะเป็นออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะครับ แล้วก็ตัว memory เบาะนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ สามารถ memory ได้นะครับ เบาะหนังนะครับเนี่ย พวงมาลัยก็ option อยู่ที่พวงมาลัยก็ตัว เรื่องของ ระบบ เตือนภัยต่างๆนะครับ เช่น Cruise Control หรือว่าเป็นระบบพวก Pre-Crash นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นปุ่ม Start นะครับ เกียร์เบรก มือนะครับ เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮนะครับ จอนะครับตัวนี้ หลังคาครับเป็นsunroofนะครับตัวนี้ ดูด้านหลังนะครับ ก็ด้านหลังก็จะมีม่านหลังนะครับม่านข้างแล้วก็มีม่านกระจกด้านหลังนะครับ สวยเดิมนะครับพร้อมใช้นะ สำหรับลูกค้าที่หาเป็น Camry สำหรับน้ำมันล้วนนะครับเครื่อง 2,500 นะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปสรุปกันให้ครับผมก็มาสรุปกันอีกทีนะครับสำหรับ TOYOTA CAMRY 2.5G นะครับปี 2019 นะครับ ตัวนี้นะครับรับประกันอยู่ที่ 1 ปีนะครับหรือ 25,000 กิโลเมตรนะครับราคานะครับอยู่ที่ 198,000 บาทนะครับยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้น 2.79 นะครับลูกค้าที่สนใจนะครับจัดไฟแนนซ์เต็มนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้จะผ่อนดาวน์สูงสุดนะครับ84 เดือนนะครับ หรือว่าลูกค้าที่สนใจเป็นซื้อนามบริษัทนะครับแล้วก็มีผ่อนไปให้แบบว่าเป็น leasing นะครับเอาไปทำหักค่าใช้จ่ายได้นะครับเดือนละ 36,000 บาทต่อเดือนนะครับ รถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสอบถามมาทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ